สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวคลิปนี้มาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับระบบล็อกกันก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆระบบล็อกมันมีเยอะกว่านี้เยอะนะครับ แต่พอดี ผมเอาคลิปมีดสามเล่มนี้มาถ่ายนะครับ แล้วก็อันนี้พ่วงมานะครับ พวกระบบล็อก ที่เหลือ พี่ๆหลายคนหรือว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ พวก liner lock back lock หรือแม้แต่ระบบล็อกแบบ ต่างๆนะครับ พวก triad lock พวกอะไรนะครับ ก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว อันนี้เดี๋ยวเอาไว้เป็นพ็อปประกอบการพูดคุยกันแล้วกันนะครับ เรื่องที่จะมาพูดคุยวันนี้ก็คือ อ มีดพับ มีดพับกับระบบล็อกเป็นอะไรที่เป็นของคู่กันนะครับ เป็นของคู่กัน แล้วก็ การใช้งานของมีดพับนะครับ ย้ำมีดพับเสมอนะครับ มีดพับ ควรใช้งานให้มันเป็นมีดพับนะครับ อย่าเอาไปใช้งานผิดประเภท อย่างเช่นว่า สมมติอ่ะ ตัวนี้ อันนี้สมมุติว่าเป็นใบมีดธรรมดาทั่วไปแล้วกันนะครับ ไม่ใช่มีดตรงนี้เนาะ แต่ระบบล็อกเป็นระบบ back lock ใช่ไหม มันก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ทนทาน นะครับ หรือแม้แต่ frame lock liner lock อ่า ใช้งานทั่วไปก็คือ ใช้งานตัดหั่นปาดเฉือนอะไรก็ต่างๆนานาได้หมดนะครับ ได้หมดนะครับ แต่ก็ต้องดูกำลังมันด้วยนะครับ มันเป็นมีดพับ นะครับ อย่าเอาไปใช้หนักอย่างเช่นว่า เอ่อไม้ท่อนใหญ่ๆแบบเท่าแขนอย่างเงี้ย เอ่อท่านเอามีดพับ อ่าสมมติเป็นทรงใบธรรมดานะครับ เอาไปวางแล้วเอาของไป กระแทกอีกทีนึงเพื่อจะตัดไม้เนี่ย ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะครับ แต่บางรุ่นมันอาจจะพังคามือได้นะครับ แล้วก็ ต่อให้มันไม่พังเนี่ย ระบบภายในมันก็อาจจะเสียหายนะครับ ใช้งานอาจจะไม่ทนนะครับ แล้วก็เป็นการใช้งานผิดประเภทนั่นเอง นะครับ เหมือนเราเอา อะไรล่ะ เหมือนเราเอา รถ แม่บ้าน รถครอบครัวหรือรถ automatic เนี่ยมอไซค์นะครับ หมายถึงมอไซค์เอาไปใช้งานในทางวิบากนะครับ ทางวิบาก เห็นไหมว่ามันใช้งานผิดประเภท ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้เหมาะนะครับ มันก็ไม่ได้เหมาะ ก็คือใช้งานไปนานๆเนี่ยอาจจะพังได้นะครับ ยิ่งรถออโต้เนี่ย ใช้งานในทางวิบาก ทางขึ้นมอลงมอทางชันเนี่ย โอกาสพังเร็วแน่นอนครับ พังเร็วแน่นอนนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ถ้าจะให้ดีทางวิบากก็ใช้รถวิบากนะครับ เหมือนกับมีดนั่นเอง มีดพับ ก็ใช้ให้มันเป็นมีดพับ นะครับ ใช้กับของธรรมดาทั่วไป ตัดหั่นปาดเฉือนปาดกล่องพัสดุ ปอกผลไม้ หั่นเนื้อ อะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่ป้องกันตัวนะครับ ได้หมดนะครับ ได้หมด ส่วน มีดที่จะใช้งานหนักได้แบบจริงจังนะครับ ก็แนะนำให้เป็นมีด เอ่อ มีดใบตายนะครับ มีดใบตาย เพราะว่า มีดใบตายเนี่ย เขาจะ อ่า แล้วก็แนะนำให้เป็นมีดใบตายที่เป็นเหล็ก full tang นะครับ full tang ก็เป็นยังไง full tang ก็คือใบมีดกับตัวด้ามเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ชิ้นเดียวกันยาวมาถึงนี่เลย นะครับ แล้วก็จะมี ประกับอาจจะเป็น จี เท็น หรือว่าเป็นเชือกร้อย หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แบบนั้นจะแข็งแรงนะครับ แต่ถามมีโอกาสพังไหม พังเหมือนกันนะครับ มีโอกาสพังเหมือนกัน แต่มันก็พังยากกว่ามีดพับนะครับ อ่า อันนั้นเหมาะเลย ถ้าท่านจะไปใช้งานหนักอย่างเช่น เอ่อ ฟันทุกอย่างนะครับ ฟันได้ทุกอย่าง <laughs> แต่อุตสาหกรรมเบือยันรถนะครับ ตัดได้ทุกอย่างนะครับ มีด มีดใบตายนะ อ่า ทำไมถึงผมถึงมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับระบบล็อกกับการใช้งานครับ เพราะว่า เอ่อ มีประเด็นหนึ่งที่ตะกิดตะขวงใจผมนะครับ ก็คือ มีบุคคลนิรนามท่านหนึ่งแล้วกันเนาะ เข้ามาสอบถามผมว่า เอ่อ เกี่ยวกับมีดรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งไม่บอกแล้วกันว่ารุ่นไหน เดี๋ยวจะหาตัวเจอนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ผมจัดการเขาเรียบร้อยแล้วแหละ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ อืม แปลกๆหน่อยนะครับ ชอบถามนู่นนี่นั่น อันนี้ปกตินะ แต่ชอบ เอ่อ หาข้อตำหนิ หาข้อ อะไรมาแบบ เหมือน เหมือนคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ อ่า ประมาณนี้ เขาพูดถึงยังไงครับ เขาพูดถึงเกี่ยวกับระบบล็อก ระบบล็อก ล็อก ระบบล็อกหนึ่งนะครับ ที่ เอ่อ เขาไปเอาคลิปฝรั่งที่มันทดสอบมานะครับ ก็คือ ฝรั่งเนี่ย เขาจะชอบทดสอบอะไรที่แบบโหดๆนะครับ อย่างเช่น เอามีดพับไป ใช้งานหนักๆนะครับ เอาไปตัดหั่นปาดเฉือนทุบ เอาไปแทงกับไม้แล้วก็กระโดดเหยียบ หรือแม้แต่ เอาไปเคาะนู่นนี่นั่นนะครับ ให้มันพังนะครับ จะได้รู้ว่าประสิทธิภาพว่ามันทนแค่ไหนนะครับ อันนั้นถามว่า เราใช้ตามได้ไหม เราใช้ตามได้ แต่มันผิดประเภทแล้วมันพังแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่า รุ่นไหนมันจะพังก่อนกันนะครับ หรือมันจะได้รับความเสียหายน้อยกว่ากันเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ ก็เอาคลิปมาให้ดูนะครับ เนื่องจากผมเพิ่งโพสต์มีดเล่มหนึ่งไป นะครับ ว่า ฝรั่งคนนี้มันเอามีดไปเคาะเนาะ เคาะกับของแข็งๆ เคาะในด้านหงายแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ เนี่ยครับ เคาะแรงๆด้วยนะครับ เคาะแรงๆให้มันป๊อก ให้ระบบล็อกมันหลุดนะครับ หลุด สมมตินะ ชึบ ระบบล็อกมันหลุดอย่างนี้ นะครับ แล้วเขาก็บอกผมว่า พี่ลองหรือยังครับ <laughs> ใช้คำว่าพี่ลองหรือยังครับ ผมนี่ฮะ ลองอะไรวะ ใช้คำว่าลองอะไรวะ คือ คือมีดพับ ไม่ได้ซื้อมาถูกๆนะครับ แล้วก็ ผมก็ไม่ใช่คนรวย แล้วก็ไม่ใช่คนบ้าแบบนั้นที่จะเอาไปเคาะ แล้วคำถามในหัวคือเคาะเพื่อ เขาบอกว่าพี่ลองหรือยังครับ ว่ะ เห็นว่าฝรั่งทำแล้วมัน ล็อกไม่อยู่ ล็อกหลุด อ่า ล็อกหลุด ผมก็เลยงงว่า เอ้า แล้วปกติเราใช้งานมีดแบบนี้เหรอ เนี่ย สมมติตัดอะไรสักอย่าง เราใช้งาน แบบหงายอย่างนี้แหละครับ จริงอยู่ว่ามันเป็นการทดสอบความแข็งแรงของระบบล็อก แต่ปกติเราใช้งานแบบนี้ครับ นี่เราใช้งานแบบนี้ กดลงนะครับ ให้น้ำหนักในการกดลงอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนว่า กลไกมันคือ มีดพับกลไกมันคือ อยู่อย่างนี้ โอกาสที่มันจะพับกลับเข้ามาคือมันต้องพับลงไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราใช้สวนกัน แน่นอนว่ามันไม่พับลงอยู่แล้ว ยกเว้นแต่ เราไป ตัดผ่านของที่มันเหนียวเหนียวแล้วมันหนีบจริงๆ อย่างเช่น สมมุติเป็นไม้แล้วกันเนาะ เป็นไม้สด อ่า ไม้สด <laughs> ซึ่ง เราคงไม่เอาไปใช้กันไม้สด ไปตัดไม้สด อ่า ท่อนใหญ่ๆ แล้วขนาดแขนหรอกครับ ใช่ไหม อ่า โอกาสแบบนั้นก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเราสมมติเราไปทำจริงๆนะ เราอยู่ในป่าแล้วกัน อ่า จะได้ดูมีเหตุสมเหตุสมผลบ้าง อยู่ในป่าแล้วแม่งเราไม่มีมีดอะไร มีแต่มีดพับเนาะ เราอยากตัดไม้เนี่ย อาจจะอย่างนี้ วางกับท่อนไม้นะครับ สมมตินะ ขออนุญาตเก็บข้อมูลนะครับ วางกับท่อนไม้ อ่า สมมติอันนี้เป็นใบมีดนะครับ แล้วเราเอาไม้อีกท่อนหนึ่งมาทุบเพื่อจะตัดนะครับ จะตัดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า มีดเราก็อยู่อย่างนี้ ตัวไม้ก็อยู่ตรงมีด เราก็จับด้ามอย่างนี้ แล้วก็ทุบๆๆโอกาสที่มันจะงับก็ยังน้อยอยู่ดี ใช่ไหมฮะ ก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับ แต่ถ้า เราไม่ได้ตัดมันจนขาด แล้วเราดึงมีดขึ้นอย่างเงี้ย โอกาสที่มันจะพับกลับเข้ามาเนี่ย ถามว่ามีไหม มีนะครับ มีนะครับ อยู่ที่ว่า มีดเล่มไหนมันจะมีมากมีน้อยนั่นเองนะครับ มันจะมีมากมีน้อยนั่นเอง มันก็เป็นอะไรที่ไม่ควรอยู่ดีนะครับ อย่างที่ผมบอกคือใช้งานให้ถูกประเภทนะครับ โอกาสที่มีดพวกนี้จะล็อกหลุด ล็อก fail หรือว่า พับกลับเข้ามามีทุกรุ่นนะครับ ใช้คำว่ามีทุกรุ่น แม้แต่ระบบล็อก back lock อย่างนี้ ผมก็ เพิ่งได้ความรู้มาจากพี่ท่านหนึ่งในกลุ่มนะครับ เขาบอกว่า เขาใช้เขาใช้งานมีดหนักมากเลยนะ เป็นมีดแบรนด์ดังด้วยนะ มีดแบรนด์ดังด้วยนะ เป็นแบรนด์ระบบ back lock นี่แหละ แต่ไม่ขอเอ่ยชื่อแบรนด์แล้วกันนะครับ ใช้งานหนักแล้วก็ใช้ใช้ไปเนี่ย แน่นอนว่า ระบบล็อกมันล็อกไม่ค่อยอยู่นะครับ แล้วก็มีอาการคลอนนั่นเองนะครับ ขออนุญาต แกบอกว่า ใบมีดคลอน แล้วก็ล็อกอย่างเงี้ยมันไม่ได้แน่นปึกเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่อันนี้ก็เกิดจากการใช้งานหนักนั่นเองนะครับ นี่ขนาด back lock นะ แต่แล้วถามว่ามีโอกาสที่มันจะหลุดพับกลับเข้ามาไหม มีนะครับ มีแน่นอนนะครับ มีดพับยังไงก็มีแน่นอน แต่ถ้าใช้งานทั่วๆไปเนี่ย แล้วเชื่อ เชื่อว่าหลายคน ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้งานทั่วๆไปแบบผมแน่นอนนะครับ ก็คือตัดกล่องพัสดุ ปาดซองกาแฟ เอ่ ตัดเชือกตัดสายยาง อาจจะเหลาไม้บ้างอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ทั่วๆไปนะครับ มีโอกาสอาจจะได้ตัดใช้กับ พวก เนื้อพวกอะไรบ้างนะครับก็นานๆทีปอกผลไม้ อ่ะปอกผลไม้ ก็ประมาณนี้นะครับที่ใช้งานกันไปซึ่ง แน่นอน ไม่มีใครใช้แบบนี้นะครับไม่มีใครเอาไปเคาะเล่นแน่นอนนะครับ ยิ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมยังงงกับคำถามเขาเลยไม่รู้เขาคิดได้ยังไงนะครับแล้วคนคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ บ่อยนะครับบ่อยครั้งจน จนผมเองและพี่แอดมิน ในกลุ่มต่างๆอีกหลายคนที่เขารู้กิตติศักดิ์เขาก็ จัดการเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็หายห่วงนะครับ กลุ่มพันธมิตรของเราก็จะไม่มีบุคคลคนนี้แล้วนะครับยกเว้นแต่เขาทำเฟซใหม่แล้วแอบเข้ามาอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่า ก็ นอกจากจะประเด็นของเขาแล้วก็คือก็คือจะมาเล่าให้ฟังก็คือ คือคือส่วนใหญ่เราไม่ได้ใช้กันแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าเรามีหัวคิดนะครับเรามีหัวคิด ก็คือ มันเป็นมีดพับอ่ะพี่จะเอาไปใช้อะไรอะครับมีดพับ อ่ามีดพับแล้วที่สำคัญคือ มีดพับที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กัน แม้แต่ราคามีดแลนเนี่ยราคาเอ่อ สี่ห้าร้อยหกร้อยหรือแม้แต่มีดแกนโซ่ราคาถูกๆมีดเอ่อสเลนโมราคาถูกๆหรือแม้แต่ตัวนี้อ่าสมมติตัวนี้ เนี่ยถูกๆเนี่ยร้อยเดียวรวมส่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ร้อยห้าสิบ เราก็คงไม่ได้ไปใช้งานอะไรให้มันเกินตัวหรอกครับเพราะว่า มันก็เป็นมีดพับอะเนาะเราก็คงใช้งานทั่วๆไปนะครับใช้งานในในยามฉุกเฉินตัด อะไรต่างๆนานานะครับแล้วมันก็เป็น ผมจะชอบเรียกว่ามันเป็นศิลปะที่มีคมนะครับ อ่าศิลปะที่มีคมก็คือ มันเป็นของสวยงาม นะครับมันเป็นของสวยงาม คนคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขามีหัวคิดนะครับเขาก็จะ ใช้งานทั่วๆไป อาจจะใช้งานหนักบ้างเนาะถ้าเป็นสายลุยนะครับสมมติอ่าผมเป็นพี่ๆทหารเป็นกาดเป็นอะไรก็อาจใช้งานหนักหรือผมชอบเข้าป่าอย่างเงี้ยอ่า แน่นอนว่าเข้าป่าเนี่ย ผมต้องใช้มีดใบตายแต่อาจจะมีมีดพับไว้สำรองสักเล่มนึง ใช้งานอ่าปอกเหลาอะไรสักอย่างนะครับงานเบาๆเนาะแล้วก็ ใช้กับอาหารต่างๆเนี่ย เนี่ยครับเขาก็ไม่มีใครไปใช้งานมันเกินตัวอยู่แล้วนะครับเพราะเขารู้ว่ามันเป็นมีดพับนะครับแล้วก็ ไม่มีวันที่เราจะไปทดสอบอะไรแบบบ้าๆบอๆแบบนั้นอยู่แล้วนะครับอันนี้ท่านต้องแยกแยะให้ออกว่าที่ฝรั่งเขาทำแบบนั้นเนี่ยที่เขาทดสอบมีดโหดๆหนักๆจนมีดพังหรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือเขาแค่อยากรู้ประสิทธิภาพมันเฉยๆนะครับเฉยๆนะครับ ซึ่งเราใช้งานจริงๆทั่วไปเนี่ยมันไม่มี ใครไปใช้แบบนั้นแล้วก็โอกาสที่มันจะพับหลุดนั้นน่ะน้อยมากๆนะครับยกเว้นแต่อุบัติเหตุจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ ถ้า โอกาสที่มันจะหลุดเนี่ยก็ถามว่ามีไหมมีนะครับ จากโรงงานก็คือระบบล็อกอาจจะ fail อาจจะอะไรได้นะครับ แม้แต่ว่า อาจจะเกิดจากข้อผิดพลาดของทาง กระบวนการการผลิตทางแบรนด์เอง หรือแม้แต่มีดที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตมาแบบระบบล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วมันหลุดเนี่ยก็มีนะครับ มันเป็นมีดพับเนาะ อ่า ก็ ระบบล็อกที่แข็งแรงมากๆอยู่ระดับต้นๆเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นพวก back lock Triad lock ของ Cold Steel พวก frame lock อ่าพวก ไล่ๆมาจากล่างบนลงล่างนะครับ แล้วก็เป็น compression lock ของทาง Spyderco ครับพวกระบบล็อกที่มี สอง ชั้น รองลงลงมาก็เป็น frame lock นะครับ เป็น liner lock เป็น acid lock อะไรพวกนี้นะครับ แต่มันก็แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่กระบวนการการทำของเขาด้วยเนาะว่าเขาจะทำมันแข็งแรงขนาดไหนนะครับ ส่วนระบบล็อกที่ แข็งแรงน้อยสำหรับผมนะครับ ก็คือพวกนี้นะครับ เป็นปุ่มล็อกนะครับ อ่าเป็นปุ่มล็อก มันก็แข็งแรงน้อย แต่ถามว่ามันแข็งแรงไหมมันแข็งแรงนะครับ อย่างมีดตัวเนี้ย ผมได้มาเล่มแรกเลย แล้วผมก็ใช้งานแบบทั่วๆไปแบบแบบมีดพับทั่วไปเลยนะครับ มันก็ เนี่ย แรงคนกดเนี่ย เนี่ยมันก็ไม่ได้พับกลับเข้ามาได้ง่ายๆนะครับ แล้วส่วนใหญ่เราก็ใช้ใน ในทิศทางที่สวนกันกับการพับเก็บของมันนะครับ นี่เรากดลงอย่างนี้ตลอดนะครับ โอกาสที่มันจะพับเข้ามาก็น้อยนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆกับ มีดอของทางแบรนด์ Victorinox อ่าเห็นภาพเลยใช่ไหมครับ เป็นระบบล็อก Slip Joint ไม่มีตัวล็อกตายตัวแบบนี้เลย ก็คือก็คือแม่งเปิดแค่นี้แหละ เปิดออกมาอย่างเดียวแล้วก็มีแหนบดันอย่างนี้นิดนึงนะครับ เวลาจะพับเก็บก็แค่ดันกลับเข้าไปคืนได้เลยนะครับ ไม่มีความล็อก ไม่มีระบบล็อกอะไรเลย นะครับ แต่เขาก็ยังใช้งานได้แบบ โอ้ยาวนาน แบรนด์นี้ทำมาแบบเป็นร้อยปีแล้วนะครับ Victorinox แล้วก็ยังใช้มาจนถึงปัจจุบันคิดดู นะครับ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร เนื่องจากเราใช้ งานในในในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับการพับเก็บอยู่แล้วนะครับ ถ้าใช้งานอย่างระมัดระวังใช้งานเป็นใช้งานถูกประเภท โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนั้น และมันจะพับกลับเข้ามา ไม่มีนะครับ แทบไม่มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับ แทบไม่มี นะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับกับประเด็นนี้นะครับ พอดีว่า มันเป็นประเด็นที่ต้องมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่จะเป็นมือใหม่หรือมือเก่ามือเก่านะครับ ถ้า ท่าน ใช้งานมีดแล้วไม่มีความสุขอย่าใช้นะครับ อย่าใช้แล้วก็อย่าไปซื้อด้วยนะครับ ถ้าแบบกังวลเอ้ยกูกังวลนู่นกังวลนี่ จะเป็นอย่างงู้นไหมอย่างนี้ไหม มันมันก็คือมีดนะครับ คือของมีคมคือของที่คุณมีในครัวอยู่แล้ว หรือแม้แต่คัตเตอร์ที่คุณมีในกระเป๋าอยู่แล้ว มันก็ใช้งานประเภทเดียวกัน นะครับ แต่คนส่วนใหญ่ที่เขาซื้อก็ซื้อทำไมเขาซื้อเพราะว่า เขาชอบในความสวยงามนะครับ ชอบในความสวยงามมัน ชอบในฟังก์ชัน ชอบในทางแบรนด์นะครับ พกแล้วมันมีอะไรให้คุยกันเยอะนะครับ อ่าถ้าคนเล่นมีดเล่นอะไรด้วยกันเนี่ยมันจะมีอะไรให้คุยกันอีกเยอะ นะครับมันก็เหมือนของสะสมนั่นแหละครับอ่าของสะสมของสวยงาม แล้วก็สามารถเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตเราได้นะครับในยามฉุกเฉิน นะครับอย่างสมมุติว่าเราโดนปล้นโดนอะไรเงี้ยหรือแม้แต่โดนสัตว์ร้ายทำร้าย อ่าโดนหมากัดโดนอะไรเงี้ยเราต้องป้องกันตัวนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยชีวิตเราได้นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ ชอบดูคลิปฝรั่งหรือแม้แต่คลิปคนไทยด้วยกันที่ทดสอบอะไรแปลกๆเพี้ยนๆใช้งานเปลี่ยนเพศ อันนั้นเขาทดสอบให้ดูประสิทธิภาพของมันสูงสุดว่ามันทำได้ขนาดไหนเท่าไหร่นะครับ แต่เราอย่าไปมโนคิดเองว่าเฮ้ยระบบนี้กูเห็นฝรั่งทำแล้วมันไม่ดีกูไม่เอาดีกว่าอันนั้นอย่าไปขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะซื้อมีดมีความสุขคือถ้าท่านชอบชอบก็ซื้อเลยนะครับ ชอบก็ซื้อเลยนะครับเพราะ ผมเคยเจอมาเยอะนะครับแม้แต่คนที่มีกระตังเยอะๆเนี่ย เขาซื้อมาเขาก็ไม่ไปใช้งานแบบไอ้ฝรั่งที่มันรีวิวหรอกครับอ่าที่มันใช้งานผิดประเภทอย่างนั้นนะ นะครับก็ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับอ่าถ้าไปได้ข้อมูลอะไรที่ แปลกๆหรือข้อมูลอะไรที่ที่ จากสื่อโซเชียลต่างๆมาก็ รบกวนคิดวิเคราะห์นิดนึงนะครับคิดวิเคราะห์นิดนึงก่อนจะมาเก็บเอามาแบบเพ้อหรือมโนเอาเองว่ามันไม่ดีอย่างนู้นหรือไม่ดีอย่างนี้นะครับแนะนำให้ถาม ถามจากผู้ใช้งานจริงมากกว่านะครับถามถ้าเป็นมือใหม่ก็ให้ถามพี่ๆในกลุ่มที่เขา อยู่ในวงการมานานแล้วนะครับ ว่าว่าอะไรยังไงอันนี้มีข้อดีข้อเด่นยังไงนะครับอ่า แล้วก็ถาม เทคนิคการใช้งานของเขาด้วยนะครับว่าเขาใช้งานแบบไหนนะครับอ่า แบบไหนถึงถูกประเภทนะครับเราก็ต้องศึกษาเยอะๆนะครับของพวกนี้นะครับ ไม่ใช่จะ ตัดสินใจอะไรโดยโดยที่เราไม่ได้มีข้อมูลนะครับส่วนตัวผมก็เป็นเหมือนกันนะครับเข้าวงการใหม่ผมก็ถาม พี่ๆหลายท่านนะครับจน จนปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในวงการนี้มาได้ประมาณสักสองปีเกือบเกือบสามปีแล้วนะครับก็ได้อะไร ความรู้อะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็ยังต้องการความรู้อีก มากมายนะครับจาก จากพี่ๆในกลุ่มนั่นเองอะไรที่ผมไม่รู้ผมก็จะไปถามเยอะมันยังมี ทรงมีดต่างๆที่ผมไม่เคยเห็นมีดแบรนด์ต่างๆที่ผมไม่เคยใช้นะครับระบบล็อกต่างๆที่ผมยังไม่เคยรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อีกเยอะนะครับผมก็เท่ากับผมเนี่ยเป็นมือใหม่เหมือนเหมือนเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละครับอ่าก็เป็นประเด็นที่เอามาฝากไว้ ไว้ ให้คิดกันนะครับให้คิดกันแล้วก็เหมือนมาบ่นปะปาย <laughs> แต่ว่าก็อยากพูดนะครับว่า ไปเจออะไรที่แบบนี้มาผมก็เคยเจอนะครับผมก็เคยเจอ แต่ถามว่า แรกๆผมแอบคิดไหมผมแอบคิดนะแต่ผมก็มาคิดดูว่าเอ้ยกูก็ไม่ได้ใช้งานแบบนั้นนี่หว่าแล้วกูจะไประแวงทำไมวะ ที่สำคัญคือจากการใช้งานจริงแล้วระบบ อะไรแบบนั้นหรือแม้แต่ระบบล็อกแบบนี้ มันก็ไม่ได้พังคามือเราจริงไหมครับ อ่าถ้าซื้อของแท้ของมีแบรนด์นะครับ หรือแม้แต่ของที่แทบจะไม่มีแบรนด์เลยอย่างเงี้ยก็ถือว่า เขาก็ออกแบบมาดีนะครับ ถ้าใช้งานถูกประเภทก็ระมัดระวังหน่อยมันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เทียบง่ายๆคือเหมือน เอ่อไขควงอ่าสมมตินะ ไขควงอันละ สี่สิบห้าสิบบาทเนี่ย สี่สิบห้าสิบบาทเนี่ยเทียบกับไขควงอันละเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย ถามว่าใช้งานได้เหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับ แต่ความคงทนฟังก์ชันอะไรก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าง่ายๆนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากท่านไว้ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับแนวคิดตรรกะเพี้ยนๆแปลกๆนะครับ ก็ กรุณาคิดวิเคราะห์แยกแยะนิดนึงนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะนิดนึงนะครับ ระบบล็อก แบบไหนมีดพับใช้งานแบบไหนนะครับ ใช้งานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ใช้งานให้มันถูกประเภท ถูกจุดประสงค์ของมัน จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับ และจะปลอดภัยคงทนและตรงโจทย์ที่สุด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อดทนฟังกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือ มาบ่นให้ฟังนะครับ มาบ่นให้ฟังแล้วก็มาพูดคุยให้ฟังกับแนวคิดนะครับ อันนี้เป็นแนวคิดของผมเองนะครับ ถ้าท่านใดมีแนวคิดที่แตกแยกจากนี้ก็สามารถโต้แย้งได้นะครับ แต่ว่า รบกวนใช้คำพูดที่เหมาะสมนะครับ ใช้คำพูดที่เหมาะสม อย่าใช้คำพูดที่ แปลกประหลาดที่ โจมตีกันเลยนะครับ เราพูดคุยกันดีๆได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกลุ่มพันธมิตรคนรักอุปกรณ์ อี ดี ซี ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ สมาชิก สองพันห้าร้อย คนแล้วนะครับ กลุ่มนี้เติบโตเร็วมากๆนะครับอ่าแล้วก็เพิ่งแจกไฟฉายตัว โอราดา โอราดา Flashlight วี เจ็ดจุดหนึ่ง ไปนะครับ เดี๋ยว ไม่แน่สมาชิก สามพัน คนอาจจะแจกอีกนะครับ หรือไม่ก็รอช่วงโอกาสดีๆอาจจะแจกอีกนะครับ เดี๋ยวรอดูกันก่อนนะครับ ฝากติดตามกลุ่มไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ ที่ฟังกันมาจนถึงช่วงท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเอามาพูดคุยกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม